สวัสดีครับ ผมอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้อั๋นจะมารีวิวรถ XLT คันนี้กันนะครับ อย่างในรูปที่เราเห็นคันนี้นะครับเป็น XLT เกียร์ธรรมดานะครับ ตัว XLT เรามีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ให้ลูกค้าเลือกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ตกแต่งยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของชุดหน้าของคันนี้นะครับ เราได้แปลงจากหน้าเดิมนะครับ เป็นชุดหน้าแบบ F-150 Spider โดยตัวอักษรมี FORD ตัวนี้เป็นอักษร Ford นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของไฟสิวตัวนี้นะครับ ไฟสิว 3 จุดนะครับ เพื่อเพิ่มมิติของในส่วนของกระจังหน้านะครับ รับกับในส่วนของแผงรังผึ้งตัวนี้นะครับ ที่ลมจะเข้าด้านหน้าและกระจายออกด้านข้างได้นะครับ ในส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะมีแข้งกันรอยให้ด้วยนะครับ มาในส่วนของด้านข้างกันนะครับ ตัวนี้ XLT ของเรานะครับ เราจะมีไฟตัดหมอกเดิมมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็มาเข้าพร้อมกับชุดเล F-150 ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้สัญลักษณ์ของตัว F-150 นะครับ ไฟหน้า LED แบบตัว C นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฮไลท์ของคันนี้นะครับ จะมีเพิ่มอัปเกรดนะครับ เป็นไฟหน้าแบบมัสแตงนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับ เราจะมีพร้อมกับลูกแก้วด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบลูกแก้วแบบสีแดงนะครับ Red Eye นะครับ มาพร้อมกับครีบมัสแตง3ครีบตัวนี้นะครับ เลี้ยวพร้อมไฟเลี้ยว มาพร้อมกับ bar light ตัวนี้ด้วยนะครับ เลี้ยวพร้อมไฟเลี้ยวอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกู๊ปหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตนะครับ ก็คือสกู๊ปตัวใหญ่นะครับ หน้าใหญ่นะครับ จะเป็นรูปแรดนะครับ สีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดกับสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของความดุดันนะครับ เพราะว่าแผ่นของสกู๊ปเขาจะเต็มในส่วนของฝากระโปรงหน้าเลยนะครับ เรามาดูกันในส่วนของด้านข้างของตัวรถคันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับคิ้วล้อนะครับเป็นแบบดำด้านนะครับ แบบไม่มีหมุดนะครับ ตัวนี้ก็เข้ากับในส่วนของซุ้มล้อของตัวรถนะครับ คันนี้มาพร้อมกับยางบิ๊กฮอนนะครับ764นะครับ เป็นยางของ Maxxis นะครับตัวนี้ นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กลมดำนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของดอกยางที่สวยนะครับ ดูดุดันนะครับ สามารถใช้งานในพื้นที่ที่ทุรกันดารนะครับ หรือขรุขระได้ดีเลยนะครับสำหรับหน้ายางตัวนี้นะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะครับ แก้มเดิมของเขานะครับ จะเป็นสีเงินนะครับ เรามีครอบแก้มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะบอกว่าขนาดรถยนต์ของเราขนาด 2.2 นะครับ6 speed นะครับ มาในส่วนของกระจกข้างตัวนี้นะครับ มาจะพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ กระจกก็จะมีไฟกระพริบให้ด้วย กระจกของเราปรับเลนให้ไฟฟ้า แล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ มาดูในส่วนของราวหลังคาตัวนี้นะครับ เป็นราวหลังคาทรง Wildtrak นะครับ เป็นสีดำล้วน มาพร้อมกับคิ้วกันสาดนะครับทั้ง 4 จุดด้วยกัน ตัวนี้นะครับเป็นรองเบ้ามือจับนะครับ ติดเพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะได้ในเรื่องของความสวยงามของตัวรถด้วยที่มีสีดำแซมกับตัวสีน้ำเงินของตัวรถนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ สติกเกอร์นะครับ ลูกค้าตัดชื่อตัวเองนะครับ ตัดเป็นชื่อของลูกค้านะครับ มาพร้อมกับรูปนะครับ เราสามารถออกแบบรูปได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปที่ลูกค้าเลือกมานะครับ เราก็ออกแบบหรือตัดให้ลูกค้าได้นะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็จะมีบันไดให้นะครับ เวลาเราก้าวขึ้นเหยียบนะครับ ก็จะสะดวกสบายขึ้น ในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะครับ ในส่วนของซุ้มล้อหลังนะครับ เราก็จะมีคิ้วล้อนะครับ ข้อฝาถังน้ำมันตัวนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นของ Ranger นะครับ สติกเกอร์ของเรานะครับ ตั้งแต่ด้านหน้านะครับ จนมาถึงตรงท้ายของกระบะเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายกระบะเรานะครับ ตัวนี้จะมีครอบไฟท้ายนะครับ เป็นของ Ranger นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของ roll bar เหล็กนะครับกันชนท้ายเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้ด้วย แล้วก็มีห่วงลากจูงตัวนี้นะครับ เป็นห่วงสีแดงนะครับ XLT ของเราเดิมมีกันชนท้ายอยู่แล้ว แต่ยังไม่ใช่เป็นทรงเหล็กแบบนี้นะครับ ตัวนี้ได้มีการอัปเกรดนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนตัวนี้ และเซ็นเซอร์นะครับของเดิมทั้ง 4 จุดนะครับ เราก็โยกมาใส่ในส่วนของกันชนท้ายเหล็กตัวนี้นะครับ ทั้ง 4 จุดครบนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยเวลาถอยหลังก็ยังสามารถใช้งานได้คงเดิมนะครับ เซ็นเซอร์หลังนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ด้านท้ายของเราตัวนี้เราก็จะมีรองเบ้ามือจับพร้อมปลายดาบนะครับ เวลาเราเปิดท้ายนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าท้ายของเราจะเป็นริ้วรอยนะครับ มาพร้อมกับ liner แท้ของทาง Ford นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างของตัวรถกันนะครับ XLT คันนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกตกแต่งได้นะครับ ตามแบบที่อั๋นเสนอนะครับ แบบคันนี้หรือลูกค้าอยากจะ request ตกแต่งตามแบบที่ตัวเองชอบนะครับ อยากได้แบบไหนสไตล์ไหนนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ อั๋นยินดีตอบให้ทุกปัญหานะครับ ในเรื่องของการออกรถนะครับ ทุกๆโปรโมชั่นนะครับ และเดี๋ยวเราพบกันนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีนะครับ